นะคะช่วงนี้หลายท่านก็ยังคงดูแลสุขภาพกันอย่างต่อเนื่อง
อืม
มีการฉีดวัคซีนต่างๆด้วยอ่ะเรื่องของวัคซีนค่ะ วันนี้มารู้จักวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูง
เป็นยังไงบ้างคะพี่น้อยขนาดสูงเคยเคยได้ยินแต่วัคซีนไข้หวัดใหญ่
เออ เนาะนะเดี๋ยววันนี้จะได้ชัดเจนแน่นอนนะคะซึ่งวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงช่วยป้องกันอะไรบ้างแล้วก็เปิดฉีดฟรีเฉพาะผู้ที่มีสิทธิกรมบัญชีกลางอายุ
อืม ค่ะ อืม
หกสิบห้า ปีขึ้นไปเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้เลยนะคะอ่ะที่น้องป่านถามว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงคืออะไร
ค่ะ อืม
นะคะคุณผู้ฟังคะคุณผู้ชมคะวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงก็เป็นวัคซีนที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบห้า
อื
ปีขึ้นไป
มค่ะ
นะคะมีประสิทธิภาพช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นวัคซีนนี้ค่ะทำให้การป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นแล้วก็ช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนคือมันป้องกันได้เพิ่มขึ้นนะคะป้องกันได้ดีแล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนของไข้หวัดใหญ่
อืม
นะคะสำคัญเลยนะคะ
ค่ะ ใครบ้างคะพี่น้อยที่เราจะสามารถฉีดวัคซีนนี้ได้
อ่า ในเมื่อบอกว่าวัคซีนนี้นะคะสำหรับอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปก็แน่นอนแหละนะคะก็คือผู้ที่อายุตั้งแต่
อืม ค่ะ
หกสิบห้า ปีขึ้นไป ผู้มีสิทธิกรมบัญชีกลางนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ฉีดไข้หวัดใหญ่ในปีนี้หรือว่าให้ฉีดตามคำแนะนำของแพทย์หรือเคยได้รับการบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามขนาดมาตรฐานมาแล้วไม่น้อยกว่า
ค่ะ
หกเดือนนะคะก็สามารถเข้ารับบริการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงได้ดังนั้นก็เชิญชวนนะคะผู้สูงอายุที่มีสิทธิกรมบัญชีกลางอายุตั้งแต่
อืม ค่ะ
หกสิบห้า ปีขึ้นไปและยังไม่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในปีนี้นะคะหรือให้ฉีดตามคำแนะนำของแพทย์ร่วมโครงการนี้ได้นะคะโครงการวัคซีนขนาดใหญ่นะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงนะคะที่มีประสิทธิภาพจะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีขึ้นสามารถที่จะทำให้ท่านนะคะป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนของไข้หวัดใหญ่ก็สามารถเข้ารับบริการได้ค่ะ
ค่ะ
ที่สถานพยาบาลของทางราชการที่กรมบัญชีกลางกำหนดเท่านั้นนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงนู่นเลยสิ้นปีนะคะ
อืม
สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะครบจำนวนโดสที่จัดสรรให้แก่สถานพยาบาลของทางราชการที่กำหนดนะคะสามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลได้จากเว็บไซต์กรมบัญชีกลางค่ะพอทราบแล้วท่านก็ลองประสานไปที่สถานพยาบาลนั้นๆเพื่อสอบถามหรือว่าทำการนัดหมายก่อนที่จะเข้าไปรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ขนาดสูงจะได้รับความสะดวกมากขึ้นค่ะ